สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาดูการตัดยอดพริกว่าพริกเนี่ยควรจะตัดกี่ครั้ง บางคนก็ยังงงๆว่า ป้ากิ๊กเราตัดพริกเนี่ยปลูกไปแล้วตัดช่วงไหนยาวขนาดไหน ก็กะกะเอานะคะ ใบจริงสัก 3-4 ใบ 5 ใบประมาณนี้ 5 ใบ 6 ใบ อันนี้ก็แล้วแต่สายพันธุ์บางต้นก็คือเตี้ยอยู่บางสายพันธุ์ก็สูงชะลูดไปแล้วนะคะ ก็เราก็มากะเอาว่าควรจะตัดช่วงไหน ทีนี้ป้ากิ๊กจะแนะว่าการปลูกพริกนะคะ ไม่ใช่ว่าตัดยอดครั้งเดียวนะ ตัดได้ค่ะ 2 ครั้ง 3 ครั้ง แล้วแต่ความพอใจของเรา เราอยากจะได้กิ่งก้านเขาเยอะขนาดไหน เราก็ต้องมาพิจารณาเอานะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันค่ะ การปลูกพริกทีแรกเราก็เพาะต้นกล้าก่อนเนาะ เอาให้ดูก็คืออันนี้มันเกินปลูกแล้วค่ะ เกินเลยแล้วมันไม่ไหวละป้ากิ๊กปล่อยเขาจนแน่นอยู่ในนี้เต็มไปหมดค่ะ เมล็ดพริกก็เอามาจากในครัวค่ะ เป็นพริกจินดาแดง อันนี้ก็คือต้นที่เขาแยกออกไปจากตรงนี้ อันนี้ปล่อยไว้ในนี้ก็แกลนแล้วไม่โต แต่ก็ยังเอาแยกไปปลูกได้อยู่นะ ต้นสูงๆเนี่ยเอาไปเลี้ยงก็โตได้ค่ะ อันนี้ก็คือแยกออกมาแล้ว เราแยกออกมาเราก็เอามาใส่ทีแรกก็ใส่กระถางเล็กอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเปลี่ยนกระถางใหญ่อย่างนี้ เลี้ยงต่อไปจนเก็บเมล็ดเข้าเลยค่ะ จะเปรียบเทียบให้ดูว่าอันไหนเด็ดยอดกับไม่เด็ดยอดต่างกันไหม อันนี้ป้ากิ๊กเลี้ยงไว้ที่จริงอยากจะเด็ดแย่ละ ถ้าไปเจอนะมือป้ากิ๊กนี่คันจิ๊บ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 อยากจะเด็ดแย่ แต่ว่าอยากเอาไว้ทำคลิปนะคะให้ FC ดูว่าการที่เรายังไม่ตัดยอดมันเป็นยังไง ก็คือเป็นอย่างนี้ สูงชะลูดเห็นไหมคะ ไม่มีแขนงไม่มีกิ่งก้านสาขาออกมาจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าไม่เด็ดก็ได้ก็ตามใจนะคะ ถ้าชอบทรงนี้ก็ไม่ต้องเด็ด เอาไว้ยอดเดียวให้เขาขึ้นไปข้างบน นะ ถ้าชอบแบบนี้ก็ไม่ต้องเด็ด แต่ถ้าใครไม่ชอบ นะ เราก็ต้องมาตัดกัน วิธีตัดก็คือ ตัดไปเลยค่ะ จะตัดตรงนี้ก็ได้แต่ว่ามันสูงไปแล้วป้ากิ๊กก็จะตัดตรงนี้ จะได้แตกตามซอกใบตรงนี้นะคะ กิ่งแขนงเขา นะ อันนี้เอาไปชำได้นะ ใครอยากจะชำก็เอาไปชำต่อได้ ออกรากเป็นต้นอ่อนได้ค่ะ ทีนี้มาดูยอดที่ตัดไปแล้ว เป็นอย่างนี้ นี่นะคะ เห็นไหมแขนงออกมาตามซอกใบเนี่ย เขาจะไม่สูงชะลูด เนี่ยแขนงก็จะออกมา ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้น บางต้นก็มีแขนงน้อยอย่างต้นเนี้ย ดูสิ ป้ากิ๊กก็ตัดยอดตรงนี้ แขนงออกมาแขนงเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดได้ไหม ตัดได้อีกค่ะ ครั้งที่2ตัดได้อีกนะคะ รอให้แขนงก็แตกออกไปอีก อันนี้ก็สามารถจะตัดได้นะ แต่ป้ากิ๊กไม่ตัดแล้ว เพราะว่า ที่จริงนะ พริกปลูกขนาดเนี้ยออกดอกเร็วมากเลย เพราะว่าใส่ขี้ค้างคาว ดูสิเนี่ย ดอกออกมาแล้วค่ะ ต้นนี้ก็อยากตัดค่ะ ดอกออกมาแล้ว ดอกเร็วมากเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เป็นตุ่มออกมาเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเราใส่ขี้ค้างคาว เนื่องจากว่าขี้ค้างคาวมีธาตุ ฟอสฟอรัสเยอะนะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แต่ว่าฟอสฟอรัสนี่จะเยอะกว่าตัวอื่นนะคะ NPK ตัว P จะเยอะ เพราะฉะนั้นกระตุ้นการต่อออกดอกได้ดีมาก มี FC ถามหลายคนว่าปลูกอันนี้ไม่ออกดอก ปลูกอันนี้ออกดอกไม่ติดผลไม่อะไร ป้ากิ๊กก็จะหาว่าเชียร์เนาะ เพราะว่าตัวเองไม่ได้ใช้สารปุ๋ยเคมีก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ถือสาก็ใช้ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็คือ 15 15 15 หรือว่า 16 16 16 นะคะ ถ้าไม่ถือสาก็ใช้ได้ปลอดภัยเหมือนกัน แต่ถ้าไม่อยากใช้ปุ๋ยเคมีป้ากิ๊กก็ใช้ เนี่ยค่ะ ใครมีขี้ไก่ก็เอาขี้ไก่นะคะป้ากิ๊กใช้ปุ๋ยขี้ค้างคาว นี่ค่ะ อันนี้ตักผสมกันมาแล้ว เป็นขี้ค้างคาวอัดเม็ดกับฮิวมัสอัดเม็ดนะคะ อันนี้ FC ที่ซื้อประจำจะรู้ดี นะ ก็จะเอามาใส่ทุกกระถางเห็นไหมคะคุณลุงเอากล้องจับดีๆนะคะ จะเห็นเลยในเต็มไปหมดเลยเนี่ยป้ากิ๊กก็จะเอามากองไว้ตามขอบกระถางเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยโรยไว้ตามขอบเนี่ยเต็มไปหมดค่ะ เอาใส่ทุกกระถางเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เนี่ย เขาไม่ได้ละลายทีเดียวนะคะ ใส่ไปเขาก็ เวลารดน้ำหรือว่าฝนตกช้าล้างไปนะเขาละลายไปทีละนิดทีละนิดให้ค่อยๆกินไปค่ะ ที่จริงยอดนี้ป้ากิ๊กก็อยากจะตัดจังเลยเนี่ยแต่ว่าก็ออกตุ่มๆแล้วเนาะก็มีหลายกิ่งละพอละ
พุ่มแล้ว
เนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า เราตัดเสร็จนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนไว้ก่อนแล้วมาตัดเอาทีหลังก็ได้ แต่อันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนป้ากิ๊กปล่อยไว้ให้เขาสูง เพื่อที่จะให้ FC ดูนี่แหละป้ากิ๊กอยากจะตัดอีกจังเลย ไม่อยากได้สูงๆนะคะ ตัดอีกค่ะ เอาแค่นี้ เนี่ย 2-3 กิ่งพอละ ไม่อยากต้นได้ต้นสูงชะลูด เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางลงกระถางใหญ่ กระถางใหญ่นะคะ ก็จำลองแบบดินในแปลงดินข้างบ้าน ดินบริเวณที่เรามี เราก็จะต้องไปขุดหลุมปลูกใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกับเราขุดหลุมปลูกในกระถาง เราก็จะใส่ เนี่ยปุ๋ยขี้ค้างคาวกับฮิวมัสผสมกันอย่างละครึ่งนะคะ ป้ากิ๊กก็จะรองก้นหลุมอย่างนี้ นะ แล้วก็เอาดิน กลบลงไปหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้รากของพืชที่โผล่ออกมาตรงก้นกระถางเนี่ยไปสัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงนะคะ เราก็เอาออกไปก่อน รากเขาก็เดินแล้วเห็นไหม รากเดินเต็มละ พืชที่สมบูรณ์นะคะ เราปลูกอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเทออกมาแล้วไม่มีรากออกมาเลยก็แสดงว่า รากเขาเดินไม่ดี การเจริญเติบโตไม่ดี การที่จะให้รากดีก็คือเมื่อกี้ก็บอกหลายครั้งแล้วเนาะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ รดอาทิตย์ละ2 ครั้ง นี่ค่ะ ไปกระตุ้นเขาให้แตกรากฝอยรากให้รากเขาเดินดีหาอาหารได้ดีค่ะ กระตุ้นให้การแตกราก
ตรึงไนโตรเจน
ตรึงไนโตรเจนไว้ในดินให้พืช ก็จะเจริญเติบโตได้ดี เขากินทีละนิดทีละนิดละลายช้าค่ะ แล้วก็เอาใส่ขอบๆไว้ แล้วก็รดน้ำไม่กี่วันก็จะมีกิ่งก้านสาขาแตกออกมานะคะ เลี้ยงไปก็จะเป็นพุ่ม ต้นนี้ก็ไม่นานก็จะมีเมล็ดออกมาแล้ว ให้เราได้ชมกันละ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ เราก็คอยให้ปุ๋ย 7-10 วันต่อครั้งนะคะ โรยไว้ริมๆนี่แหละ แต่ถ้าเห็นเมล็ดอยู่ เราก็อาจจะเอาน้ำแม่ปุ๋ย ถ้าไม่เติมนะคะ เห็นไม่ใช่เมล็ด เห็นเม็ดปุ๋ย พูดผิดไปไม่ใช่เมล็ดนะคะ เห็นเม็ดปุ๋ยอย่างเงี้ย ค้างอยู่ตามขอบเนี่ย อันนี้ไปเอาหญ้ามาปิดไว้ เก็บความชื้นให้เขา เราก็อาจจะไม่ต้องเติม แต่ว่าใช้น้ำแม่ปุ๋ยมารดเอาค่ะ น้ำแม่ปุ๋ยที่เราทำไว้เนาะ แช่ขี้ค้างคาวกับฮิวมัสไว้ แล้วเราก็ เวลาจะรดอาทิตย์ละ2 ครั้งอย่าลืมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้บ่อยๆก็คือรู้ใจกันก็ไม่ต้องตวงนะคะ ถ้าใครจะตวงก็2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5 ลิตร 2-3 ช้อนโต๊ะก็ใส่ไปเถอะไม่เป็นอะไรหรอก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
เปลือง
<laughs> เปลืองก็ขยายเอานะคะ ใครซื้อไปแล้วก็ขยาย โอ้ป้ากิ๊กช่วงนี้ ขยายแทบจะไม่ทัน เพราะว่าไม่มีแดดค่ะ ฝนตกทุกวันเลย ตกมากเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปตกอย่างแรงตกมากมายเลยค่ะ ไฟดับตั้งแต่ครึ่งค่อนวันจนถึง 3-4 ทุ่ม เกือบเป็นลมเลย ทรมานมากเลยหน้าฝนไม่ไหวนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เลยไม่แดง FC ก็สั่งจังเลยคนละเป็นโหลคนละ10 ขวดก็มีโหลก็มียังไม่ได้ส่งป้ากิ๊กก็ขอเวลา 2-3 วันให้เขาแดงอีกสักหน่อยนึง นะคะออเดอร์เพียบเลยเกือบจะลืมเรื่อง ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ถ่ายคลิปไปเมื่อวันซืนเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ตัวเนี้ย สุดยอดนะคะ ไม่ใช่เป็นปุ๋ยเอามาใส่ตามอย่างนี้อย่างนี้นะ เป็นอินทรีย์วัตถุอ่อนๆเป็นเปลือกมันสำปะหลังเป็นอะไรที่เขาเอามาบดรวมๆกันหลายอย่าง เราเอามาผสมดิน ไม่ใช่ดินค่ะที่ป้ากิ๊กเพาะต้นอ่อน นึกว่าตัวเองยกมาไม่ได้ยกโอ้นี่ อันนี้ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำ2ส่วน ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์1ส่วนแล้วออกมาเป็นฟูๆสวยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็เอามาปลูก ต้นอ่อนในแก้วอย่างนี้ได้นอกจากใส่ถาดหลุมวันนี้ใส่ถาดหลุมให้ดูป้ากิ๊กก็เอามาเลี้ยงในแก้วอย่างเงี้ยผักสดชื่นดีมากเลยค่ะเอาออกมาจากถาดหลุมเนี่ยเห็นไหมคะ ดีมากเลย นะอันนี้ถุงหนึ่ง กรอกไป5กิโลแต่นี่ยังไม่เต็ม5เพราะว่าถุงไซส์เล็กไปเอามา ก็เลยส่งให้ FC ไปแล้วนะคะสั่งคนละ10โล10โลไป2คนเมื่อวาน ป้ากิ๊กก็เลยแบ่งเป็น2ถุงถุงละ2โลครึ่งก็ไปเติมปุ๋ยเข้าไปอีก นะคะ ให้ครบ2ถุงเท่ากับ5กิโล5กิโล140ค่ะ เอาไปผสมได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะคะเอาไปตุนไว้ผสมไม่ต้องไปปรุงดินอะไรแล้วไม่ต้องไปซื้อแกลบดำไม่ต้องไปซื้อขี้วัวแล้วนะคะตัวนี้ตัวเดียวผสมขุยมะพร้าวก็สามารถที่จะปลูกต้นอ่อนลงถาดหลุมหรือว่าเอามาเลี้ยงในแก้วอย่างนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวก็รากเดินเต็มก็โตสวยนะคะ นี่เป็นต้นกระหล่ำกลมเล็กๆ ไหนล่ะ อ้าว ไม่ได้ให้ดูสินค้าหลายวันเลย FC ที่เข้ามาใหม่ บางคนแวะเวียนเข้ามาไม่เคยได้ดูคลิปเพิ่งมาเห็นค่ะเพิ่งมาเจอค่ะอันนี้คือสินค้าที่ป้ากิ๊กมีอยู่นะคะส่วนมากที่ จำหน่ายดีที่สุดก็จะเป็นฮิวมัสขี้ค้างคาวน้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะไอตัวนี้ตามหลังหน่อยเพราะว่าไม่เปลืองวันนี้ก็สั่งบางคนก็สั่งเยอะเหมือนกันนะ8ถุง10ถุงก็มีเอาไปตุนไว้เพาะต้นอ่อน อันนี้เพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ด พอเป็นเมล็ดออกมาได้ต้นอ่อนๆเล็กๆก็จะเอามาใช้ ตัวนี้ก็คือ นี่นะคะปุ๋ยอินทรีย์กับขุยมะพร้าวนะ2ระยะ แต่ตอนนี้ป้ากิ๊กทำคลิปให้ดูแล้วนะใครอยากดูย้อนไปดูนะคะเมื่อวานซืนค่ะเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปขุยมะพร้าวก็เอาไปล้างน้ำก่อนเพราะว่าต้นอ่อนน่ะ มันเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่ากับสารฝาดสารแทนนินอะไรที่อยู่ในขุยมะพร้าวเดี๋ยวจะมาโทษว่าปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้มันเค็มมันทำให้ผักเหลืองผักตายเพราะฉะนั้นป้องกันนะคะก็คือเอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำ1คืนแล้วก็ล้างสัก 2-3 น้ำแล้วก็มาบีบเอามาคลุกกับ ปุ๋ยของเรานะคะ ปุ๋ยอินทรีย์เราก็ปลูกได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เอาเบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 080 752 7300 แอดไลน์อันนี้ผู้สูงอายุใช้เบอร์ก็พอละ ไม่ต้องไปจำไลน์นะคะไลน์ก็คือหนุ่มๆสาวๆเขานะคะ YU ยุ PA ยุพาไล LAI 2499 ยุพาไล2499 แอดมาเบอร์นี้ป้ากิ๊กรับเป็นเพื่อนจะแชทอะไรก็แชทมานะคะ แนะนำร้านที่ยังขายสินค้าอยู่ใน TikTok ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาจาก ภาคใต้นะคะ จากจังหวัดกระบี่สั่งทาง TikTok นี่แหละค่ะป้ากิ๊กก็แพ็คไปให้แล้ว สั่งคนเดียว ขี้ค้างคาว 20 โลเลย โอ้โห หนักมากๆ 20 โลยกแทบไม่ไหวก็แพ็คให้ถุงละโลนั่นแหละค่ะ มาจากกระบี่โอเคนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณมากๆ ก็คงเป็น FC ของเราที่เข้ามาดูในช่องนั่นแหละเนาะ ที่เข้ามาอุดหนุนป้ากิ๊กโอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ